ได้จักดอก
เออเออ
เอา
ตอบตอบตอบมันต้องได้เสื่องกันล่ะ
เออ
คันภาษานุ่มไปตรงรีสอร์ท
เออไปรีสอร์ทดิ
ปกติมันนอนในรถ
เออ
ฮอดไปนี่มันก็นอนในรถ
ไปเบิ้ง เฮ้ยเสื่องเสื่องบางลักษณะเลยเสื่องเสื่องต้องบสอง
ไอ้ยังเจ้าหาย
เจ้าว่ะตายเลยลองเพื่อน
นั่นอันพวกใคร
เอาเอา
กันในห้อง
กับพี่เสือคือกัน
เอา เอาจักดอกจนมันเหลืองหมดไหม
เรื่องอะไรฉีดไม่คน
เอ้ยเบียร์จักดอกเบียร์
ไอ้เจ้า
เบียร์จักดอกเอาถามมันไม่มีความลับดอกเสื่องกับมาเสื่องเนาะ
สามกักสามแปดเจ็บพอ
ฮะ สามสี่
เจ้าก็เบื้องหน้าคอยติล่ะ
ปากแกหอดซีดพุ่นเนาะ
ปากสี่เด้
รู้สึกได้ดูด
ไปมึงดู
นั่น
พูดน่ะปากซีด
มันละปาด
อื
มอยออกนะ
ม
เอามาเอา
มอย
เบิ่งดูผมกับภาษา
มุสา
โอ้สเปรย์ยังค่าอยู่ไหม
ถ้าได้ตนจัดบานหายเนาะ
มันก็ความมีแห้งเนาะพอมันก็เลยบ่ได้ล้างออก
เดี๋ยวเดียว
จันบาน
ใต้มัน
เธอเดียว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 
จันบานบอกผ่านเหรอจันบานเสียเงินซื้อๆเนาะจันบานกันเนาะ
เบียร์
นี่ไหน
เบียร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
รีสอร์ท
เดี๋ยว
ไอ้คือการรีสอร์ท
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกคารีสอร์ทเลย
ไม่ได้
จักบาทคารีสอร์ทนั่น
พอสี่ร้อย สี่ร้อยพูน่ะ
เออ
โอ้สี่ร้อยได้บาทเดียวหนึง
บ่คุ้มบ่คุ้มซ้ำ
มึงใดอาจารย์อาจารย์บาทได้จักดอก
ข่อยเป็นตาสงสาร
บออาจารย์บาทได้จักดอก
อาจารย์บัตรเราก็ได้ดอกเดียวนั่นแหละบอกว่า
มึงมึงใดบ่มึงน่ะคือนางแก้ขี้ดัง
บ่ นั่นเอกกีดังคือเจ้าวันนั่นล่ะข่อยเบิ่งหนังอยู่
อ่านหนังสือ
บ่บ่แสดงว่าสูเบิ่งหนังสูก็อยู่จังซี่บ่
เสร็จดิ บอบอ
แม่นข่อยเบิ่งซีรีส์อยู่
อาอาจารย์บาทดาวทั้งหลายเบียร์เสร็จหรือยังเสร็จแล้ว
เออคือคือโยนโยนโยนขุลงสาง
เออ อีเบียร์เบิ่งคลิปเลี้ยวอยู่ไหมอาจารย์บาทแล้วแล้วมาสั่น
เออ โยนโยนขุลงสาง
ตัดคลิปอยู่
เออปันคลิปเจ้าของอยู่บ่
อีเบียร์
เออ
อีเบียร์กำลังอ่าน
ตัดคลิปเรียกเจ้าของอยู่
ตัดคลิปเลี้ยวอาจารย์บาทแล้วแล้ว
เออ
คลิปคลิปหกวีผมไหม
หกวิ
โอเค
หกวิ
อ่า
อาจารย์บาทหกวิ
แท็กซี่บ่แท็กซี่บ่แท็กซี่บ่เบียร์
อีลีบ่เบียร์
ฮะ
เออเออ
เออ
มีประสบการณ์เนี่ยนะ
เบิ่งดูนะฟังเสียงใหม่ก่อนเด้อ
เออ
จักวีก็
ประสบการณ์
กินข้าวบ่
จักวีก็จักวีก็
กินข้าวบ่กินข้าวบ่
คลิปเลี้ยวนะหกวิ
เออ
นอนตัดมาซะเดี๋ยวแล้วอยู่
เออ
กูหามึงกินอะไรแม่อันนี้กูจะกินอีภาคมึงมึงไม่อยากกินอันนั้นกินอันนี้ว่ากูกินข้อยหันกินแล้วบ่
ว่ากระยานมาอย่างก็สิเจ็บอ่ะ
ได้ได้กินบ่ลงขึ้น
ปาดหนามันหนามึงเหลือง
ฮะฮะ
อย่าโพดอย่าโพดได้ไปได้มาเมื่อยเมื่อยเมื่อยหามโพดได้
บ่ได้กินนะ
คนหูเลยจะสิมาเหม็นคอยแล้วแม่
เมมแล้วกูบอกเลยอย่าเสื่องกันหลายกูว่าเลยแล้ว
เอาเบียร์ไม่ล่ำเรืองโอ้ยโซ่
หามโพด
แม่นมีลำเลือง
รับก่อนมันบ่รับก่อนสองฉาก
อู้ก็เชียงดีไปสั่งให้ขอล่ำปันหมูเลยมื้อนี้
เออเราลองลองดู
ฉากเครื่อง
เพลงใดเพลงใด
เพลงมึงลองสาว
อุ้ยต้องเอาเพลงมาเพลงเนี่ย
เออเออเออ
เมื่อยเมื่อย
เมื่อยดิ
บ่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
มันหลอกมาจากไหน
เมื่อย
บ่บ่เดี๋ยว
วะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูถามมึงก่อนกูถามมึงก่อนมึงขืนเทิงบ่
บ่แล้ว
นอนซื่อๆอย่างเดียว
โอ้ยข่อยแบบมองลงทีเดียวเลย
โอ้ตายเลยเออโอ้
นอนเล่นมือถืออย่างเดียว
เออ
ยิ้ม
ตัดกินเลี้ยว
เอา
อยู่แล้วในก่อนดอก
เสียงให้หางเสียได้กินไอติมบ่
เออ
บ่ได้กิน
รสกะทินะ
เนี่ ยกินเนี่ยนั่น
เสียงหายขอร้องเพลงมื้อเช้านี่ล่ะ
บ่ไอติมรสกะทิ
บิดเกี่ยมกินน้ำนี่ละเนาะ
กินเกียกินน้ำเป็นยังไงวะเบียร์
ก็อาจารย์บาสหกวีเนี่ยรถรถจอดไหนนี่
คนไงอยู่ตรงนู้นฝั่งนู้นของเวที
ฟังพูดพูดเอาคือบอกว่าจอดพี่
เพิ่นเขาหากระทั่งเขาบ่บอก
อาจารย์บาสหก
เจ้าคนละเบี้ยเอ้ยคุณชิงสิขยับรถให้คุณ
ออกง่ายกว่ากันไหม
รู้เหรอรู้เหรอรู้เหรอ
อาจารย์บาสหกวิ
คนตัวเรามานอนหนางานนะของกัน
ดูดูทางนี้มันกว้างดีทางนั้นมันแคบบ่
แคบ
เออทางนี้มันกว้างดีเจะบีรถจอดใช่
พูดจองเนาะ
จอดทั้งหนาเสียบีเลย
อีเลีย
แมน
เว้ยสิออกได้บ่ปะนี่
บี้แปดวิ
หาว่า
บาสหกวิบ้าเอกเดี๋ยวบ้าเอก
ขออีกแล้วเป็นโอ้ยถึงนานเลยนาเลนาซีมันอีกกันสมองสองสมองคุณตีเนาะ
วะสองชั่วโมงไหนเสียงมันหายขนาดนี้
หากาแฟ
เอาเอาคิดเบิ่งจากบ้านขามเลี่ยงสารคามจากรัตนะมานี่ใกล้บ่ฟ้าวจนว่าเพราะว่าใส่เวลาไปหลายแล่นรถชั่วโมงเดียวแล่นรถชั่วโมงเดียวว่าซั่นเออ
ผู้ได้ใส่เวลาเร็วหน่อยที่สุดมันนี่
ไอ้คอย
บาทบาท
ไม่หนาขึ้นนู้นอ่ะ
หกวิ
หกวิ
แล้ว
ตัดคลิปเดียวมาทันแล้ว
ตัดที่เรียบบ้านเรียบใส่
ตัดคลิปเรียวหกวิบ้านแล้ว
มันสู่แชมป์ประเทศไทยเลยวะนี่เราเครื่องเก่งที่สุดในโลกมันสิเขารอบที่มีสี่คนมาแต่ว่าสามคนมาเบาถึงเลยบางนี่ได้เข้ม
ถ้าเขาไปแข่ง
เขาซาเขาลือว่า
บักใด
บักอันว่าสิเว้าอยู่นี่ล่ะ
เออ
คัน
พอหัวแล้วก็ต้องพอแล้ว
โอ้ย
<laughs>
เขาซาเขาลือว่าบักนี่ล่ะเซียวมันเป็นเซียวกันเนี่ยแต่บ่บ่บอกซื้อมันดอก
อืม
ไอ้กินศัพท์ของมันคือเสื่องเร็ว
เออเออ
คันบักนี่ไปเอานี่เขาพันบอกอยู่อะไรเท่าเท่าคันบักอันบักอันเซี่ยวข่อยนี่เขาเขาซาเขาลือว่ามันเสื่องเร็วเด้คันมันมายามเฮานี่คันมันมาหาข่อยนี่เจ้างุ้มของเจ้าของดีๆเด้อเจ้าห้ามเผลอเด้อมันเตียนเมียไว้เด้อเตียนไว้ตลอดเลย สมัยเก่าอยู่นี่ยังเป็นใต้ตะเกียงอยู่นั่นเพราะแต่ว่าบ่ทันขาดคำเที่ยวมาหอดพอดี
เออ
บางทีง่วงไปบอกงุ้มงุ้มไปนะบอกเมียงุ้มไปห้ามเผลอท่านเพราะแต่เออจังไหนถามข่าวถามสารทุกข์สุขกันแล้วขึ้นมานั่งอยู่เทิงกันมองร่องเราเดี๋ยวมองกันมานั่นไหม
เออ
ยุ่งหลายผู้เมียก็ตบแปะเนี่ยเอางุ้มเอามือหนึ่งมางุ้มมา
เออ
เผลอบ่ได้เลยเนี่ย
เออเออ
ขันยุ่งมาทางนี้ก็เท้างุ้มตบแปะเนี่ยบัดนี้ยุ่งมาหลายๆตัวไปไปไปกำลังสิว่างุ้มบอกนั่นนำไปสองเทียว่า
บักใดนี่
บ่งยักซื้อมัน
บักได้
เข้มเนาะ
เข้มเข้ม
เข้มคนเร็วที่สุดในโลกเลยอันมูมูแปดวินี่สู่บักนี้ว่าได้
โอ้
ตบมือแปะๆในสองเทื่อนี่
แล้วเดี๋ยวมางุ้มนี่บักนั้นนำไปสองเทียว่า
โอ้ยจะมาเดาสอง
เพราะมันได้เข้ม
โอ้ยจะเจอเจอตอนนั้น
เพราะมันได้เข้มเลย
มันไกล
เร็วเร็วคักเร็วเนี่ยว่ะ
ปักไก่ไก่มันยังมีสองเถื่อสามเถื่อเลย
เฮ้ย
โอ้ย
นกนกนกจอกเสื่องกันอยู่ก้านกล้วยตกลงมาเนี่ยเขาว่านับได้แปดสิบกว่าเทียบนะจากก้านกล้วยลงมาหอดหินนี่
นกจอกกับว่าเร็วกว่านั้นดิ
นกจอกว่า
มันคือเฮา
ไม่หลอนที่ไหนบ่รู้เลย
ใจง่วงแล้วมา
โอ้ย
เต้นเมื่อกี้ดีกว่าเต้นทาไม่หลอดอีหลี
จำ
เอาไหมมึงด้วย
เอาไหม
จำใหม่เด้อ
เอาไม่บ่คือเขา
เอาไหม
เอาไปด้วย
เต้นทาไก่ง่วงมึงหนึ่งมึงไงด้วย
ว่ากันนะ
แน่
ว่า
หลายไปบ่เป็นได้บ่เดียว
จำสูตรบ่ได้ว่าว่าคงเขาบ่ได้เลย
อุ้ยเมลอนกับบสูของแท้ดอกข่อยเต้นเพลงของแถมเมื่อยก็เพลงเมลอน มันนั้นเสียมวยมาอยู่ตรงกลางแล้วว่าเมื่อยคักว่ะ อ่าเออแล้วยังมาหลอดแล้ว
หลอดแล้ว
คงที่ที่ว่า
แจ้งบ่มื้อนี้แจ้งบ่
แจ้งเขาว่าแจ้งเนี่ยเลยสอดแจ้งเลยเนี่ย
บ่เจ้าอยู่แจ้ง
แจ้งแจ้งแจ้งตัวพี่หนุ่ยดูแจ้งตัว
แย่งที่เราคนเปิด
เอ้ยอยู่ดีแล้ว
แกล้งไม่ได้แกล้ง
คนเปิดไฟคนก่อนงานปิดวิก
อ๋อเหรอ
งานปิดวิก
กูอยากกินตีเบียร์จังหน่อยกูกินกิน
แต่มือมือเอื้อนอาจจะไว้แกล้ง
คืออยากไปเล่นอันบอกม่วงบอก
บักม่วงแม่มึงเลยเออบักม่วงอีดี
โอ้ย
บ่มักทา
จานบานไปใส่นี่นอน
นอนทั้งรถ
เมื่อยด้วยเนาะ
เหนื่อย
สีนาเรื่องมาแล้วเดาช่องเทือนหนึ่งนาเรื่อง
ปิดอ่ะปิด
อ่ะปิดอ่ะปิด
บานหกวิ
อ่ะปิด
เหนื่อย
เซเว่น
จานบานหกวิ
ฟังตรงข้าม
เดี๋ยว
อยู่ฟังตรงขามเอายัง
โอ้นี่โอ้โหจะมามีตลาดที่ซื้อนี่เหรอ
อืม เอาละค่ะพี่น้องขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
คล้ายๆตลาด
โอ้ยเขาบอกมองตัวรถตลาดพ่อของว่าแต่ตลาดคือกัน
ตลาดแรก
การใช่เอายังบ่พี่หนุ่ยจะไปหาพี่บี
บอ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 
เอาบ่
จะไปหาพี่อิ่มแหละ
พี่บี
อิ่ม
เราอยู่ใส่
พี่เบียนพี่เบียนอยู่บ้านเรือมนี่
ไปไปไปหาเรามันสิคำรถสิติด
ไป